แล้วก็ท่านผู้
และน้องนักเรียนทุกๆท่าน
บริหารโรงเรียนท่านผอ.
ให้อยู่ดีและมีสุขมีความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยอยู่ดีมีสุขตลอดชีวิตชัยยะชัยยะ
โรงเรียนทุกโรงเรียนคณะครู ที่ เมตตาเปิดโอกาสให้น้องๆได้ออกมาร่วมกิจกรรมได้มารับรู้กิจกรรม
ชัยชนะต้องเป็นของนักเรียนและคุณครูทุกคน
แบบนี้
ทุกตำบลถิ่นที่ขอบารมีของท่าน
ก็ต้องขอขอบคุณ ก็ขอบคุณน้องๆ
จงมาเกื้อมาคลุมจงมาค้ำมาคูณ
ที่ช่วย น้องๆก็คิดว่าคงดำเล่นๆทิ้งๆว่างๆไปให้มันหมดกิจกรรม รวงข้าวสวัยเนี่ย หลายๆคนอิจฉาหลายๆคนเข้ามาว่า
ไม่กล้าเข้ามาใกล้ เปรียบเหมือน ยาพิษเลยทีเดียวเอา
เอาผ้าสีบนโต๊ะเนี่ยเอาแค่พอดีพอดีผูกแบบหลักที่เราหานะครับ นะครับก็ ณตอนนี้ก็ ดำเนินการได้เลย เอาของโรงเรียนร่วนๆครับพอพอสุนันท์เดี๋ยวผูกกับพอเขตคนละต้น
ไปด้วยผ้านะลูก กำไปพอดีนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ก่อนที่จะนำไปปักหลักในนานะคะนะคะ คนละหนึ่งกำมือพอ ไม่งั้นผูมลงที่นาเดี๋ยวจะล้มนะคะเอาแค่พอประมาณพอสวยงามนะคะลูก
นะครับ
อ่าตอนนี้ทยอยผูกผ้ากันได้เลย
ทุกต้นเลยนะจ๊ะเอามาวางนอนลงไปแล้วก็ผูกเลย
เอาไปแบบพอดีก่อนถ้าไม่พอ เราค่อยมาเอาเพิ่มได้ไม่เป็นไรถ้าไม่พอเราค่อยมาเอาเพิ่มได้ นะคะดีกว่าหนูเอาไปเยอะแล้วเดี๋ยวไปเอาไปทิ้ง
นะครับรู้สึกว่าเดินข้ามหลายท่านแล้วต้นที่ล้มอยู่ห้ามข้ามต้นไม้ไผ่ อย่าเดินข้ามอย่าเดินเหยียบนะครับ
น้องๆครับอย่าเหยียบหลักอย่าเดินข้ามนะครับ ระหว่างนี้ลุงรักก็จะมีกิจกรรม ใครอยากได้เสื้อไหมคำถาม
อ่า
ข้าวในนานี่พันธุ์อะไรใครตอบได้ยกมือเอา
หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถูกต้องค่ะประมือให้เพื่อนหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ลุง อะไร ความมีกลิ่นหอมเหมือนอะไร
เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาทำอะไรกัน แล้วลูกโรงเรียนละหนึ่งบอกคุณนกไปแล้วนะ ทำขวัญข้าวจากโรงเรียนอะไรคะ บ้านหนองธงนก บ้านหนองธงนกตอบถูกตบมือให้หน่อยค่ะ วัดระยะไซค่ะ วัดลาดย่าไซตอบถูกค่ะ โอเค
โอสถนี่องค์นี้เป็นองค์เดียวในโลกไม่มีที่บอกว่าใช้ได้ ท่านก็เลยปิดทองให้ เราใครเคยเห็นตั๊กแตนไหมลุงรักพยายามถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงไปในไลน์กลุ่มผู้บริหาร เฮ้ยลุงรักไม่ได้ถามว่าหนูขาวหรือหนูดำ มาถึงก็บอกว่าดำดำดำไม่ใช่ลุงรักไม่ได้ถามลุงรักมองก็รู้
สีสีซึ่งท่านสนสุภาวดีกำลังตระเตรียมแล้วก็แจกให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราได้รับองค์มากเลยต่อยอดการเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนรู้เชิงรุกนะคะ นอกจากสนุกแล้วเราได้อะไรอีกคะ ความรู้ค่ะ รู้เรื่องอะไรบ้างสารนิเทศกำลังแจกกระดาษรูปและปากกา marker นะคะ ให้เด็กๆนำอุปกรณ์นี้เตรียมไว้ท่านผอมาบริการเด็กแล้วนะคะ รีบมารับไปอำนวยการเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้ท่านสนในนาเราสวยมากเลยค่ะ
สวยมากกำลังเล็งรวงข้าวเกรงว่าท่านจะตกน้ำตกท่าไป เพราะว่าศึกษานิเทศท่านอื่นเดินกลับมาหมดแล้วนะคะ กลัวมากเลยจะตกน้ำถ่ายรูปกับคุณลุงหน่อยนะคะถ่ายรูปกับคุณลุงผู้ประกอบพิธีทำขวัญนาคนะคะมาค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
และในนาของ
การดีๆนี้นะคะ จากท่านผู้อำนวยการให้นักเรียนในสังกัดนครปฐมเขตหนึ่งของเรานะคะนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาแล้วเรามาดูคำถามกัน ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตให้เกียรติถ่ายรูปกับกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลแล้วว่าคลิกแค่สองนาทีเท่านั้น one two three ทำดีทำได้ทำทันที เย้สำนักงานเขตของเรานะคะได้ผูกมาลัยค่ะ การผูกมาลัยขั้นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณลุงช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
การผูกมาลัย ให้กับ กับผมทำพิธีสวด มนต์อิติปิโส
วันนี้มีโครงการต่อเนื่องค่ะ เป็นกิจกรรมที่เราได้รับความเมตตาจากหลวงปู่แพ้วปวโรวัดรางหมัน แล้วก็ทางหลวงพ่อพระอธิการสมศักดิ์อินโท แล้วก็คุณราวุฒิน่วม น่วมปฐมค่ะ ที่ทำโครงการดีๆให้กับสำนักงานเขตพื้นที่นครปฐมเขตหนึ่งของเรา เป็นโครงการดำนาเลขาคณิต เป็นการนำเอา วิถีชีวิตของ เป็นการนำเอาวิถีชีวิตของ คนไทยเรากลับคืนมาสู่การจัดการศึกษาให้นักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ นักเรียนของเราจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงเป็น Active Learning วันนี้เป็นโครงการไม่ใช่การทำนาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าในแปลงนานี้มีรูปเลขาคณิตแฝงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นกิจกรรมทำขวัญข้าวในวันนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องค่ะ ที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา ซึ่งสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ รวมถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะที่มุ่งเน้นให้เด็กของเรานั้นได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงค่ะเพื่อที่ได้นำไปใช้ให้ในวิถีชีวิตจริงๆได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สุขใดเลิศสุขใดประเสริฐรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนจ้าสาธุสาธุอนุโมทามิ
ตอนนี้ท่านดรณัฐิกาลิ้มเฉลิมได้เป็นเกียรติจากโรงเรียนนะคะที่ได้ถ่ายรูปจะมีท่านศึกษานิเทศเดินรอบๆให้นักเรียนสอบถามได้นะคะลูก สิ่งสำคัญที่อยากได้ก็คืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนั่นคือการต่อยอดสู่อนาคตทราบนิดนึงว่าจากโรงเรียนอะไรนะคะตอนนี้โรงเรียนที่เสร็จแล้วได้ค่ะ ได้รู้ว่าโรงเรียนอะไรมาร่วมเผื่อว่าโดรนเขาก็จะบันทึกเอ้ลูกจะไปไหนจ้ายืนสิจ้าลูกจ๋าบางรูวัดลาดยาไซ โรงเรียนวัดบ่อน้ำจืดวัดลาดยาไซ โรงเรียนวัดบ่อน้ำจืด หนึ่งนาข้าวสองโรงเรียน เชิญเลยค่ะเตรียมตัวโรงเรียนวัดวังน้ำเขียวนำเสนอเลยค่ะ
การสามัคคีโครงการดำนาเลขาคณิตสพปนครปฐมเขตหนึ่ง